ยิงมาจากยิงมาจาก suburb
มามาข้างรั้ว
ยิงก่อนยิง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ใครพี่อัพโลหมอได้บ้าง
เอ่อ Squad สาม
ดาวสองดาวสอง
Squad สามขอไป
น่าจะเอา engineer มาวะ
ยี่แค่บอกตูตูอยู่อะไรเมื่อกี้แค่บอกตูตู
ต่อไม่ติดไง
อะไรนะ
ตูตูตูต่อไม่ติด
ตูตูตูได้ไหมเรียกไม่ได้สัตว์เฮ้ย
เลอะเทอะ
เนี่ยเราเราเริ่มยิ่งถึงนี้ยิ่งเลอะเราอะ
ก็คุณกันเขาเลอะก่อนก็ต้องเลอะตามเขายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
เอาระเบิด
อุ้ย
มามามาช่วยกันขุด
อะไรครับเนี่ย
ไอ้ Squad สองมันขับเกือบว่ามันจะล่วงแล้วมันขับมาเฉียดผมเงี้ย
อย่าหาทำนะโอ้ยนานจังอะพ่อ
อย่าบอกแล้วฝั่งนู้นแม่งมี ไอ อี ดี ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่คนอื่นคนอื่นดันไป refinery เลยอยากให้มันได้
โอเค
Command action is online
ทำไมมันฟอบแดงวะ
ฟอบฟอบไหน
อ๋อยังยังทำไม่เสร็จกันรออยู่รอเกิด
ป๊อปไม่มีเป็นแฟบได้ปะ
เฮ้ย
เป็นดวงเป็นดวงนะเจ็ดแปดกอง
นั่นนั่นแฟบอะไรครับเนี่ย
หรือเอาที่มันไม่มีลมอ่ะ
ฮะ
แฟบ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยตอนนี้เราสร้างได้สร้าง HAB ได้กี่อันอะทีมหนึ่งได้เรื่อยๆเลย
ได้เรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ผมสร้างสอง HAB เลยนะเมื่อกี้ผมสร้างสอง HAB
ที่แค่บอกอะไรสร้างฮับฮับฮับอะไร
พรฮับอะ
หมายว่าหมายถึงว่าเซิร์ฟเนี้ยมันมันได้สอง hub เลยไหมแบบว่าได้แบบว่าได้เรื่อยๆเลยไหมเหมือน HAB อะ
อ๋อ
เดี๋ยวใครขับบุญมาเตอร์เข้ามาเดี๋ยว
เดี๋ยวนะไม่ใช่เราปะ
enemy มาแล้ว enemy มาแล้วเซา
enemy มาแล้วแล้วรถนั่นนะคือรถเรา
รถเรารถเรา
ตีทำไมเรา
ตึงกำลัง
เซาเซา
ก็สองเอ่อนี่ Squad หนึ่งทำไมคุณไม่ว่างเลย
อยู่เซิร์ฟเดิมมาหน่อยนึกว่าย้ายเซิร์ฟ
สองสองนี่ Squad
เซิร์ฟไทย
เล่นได้อยู่
เพิ่มไม่เปลี่ยน
เล่นได้เล่นได้
นี่เห็นผมไม่ใช่หรอกผมเข้าลงมันค้างไอตอนหน้าโหลดนี่แหละ
ตอนนี้ได้ละลองดูลองดู
สวยสวยสวย
ครับทราบ Squad สาม
ผมโคฟฝั่งนี้อยู่
ครับทราบ Squad สามยี่สิบวิถึง
นั่นแหละ
โอ้
ดีมากดีมากอุ้ย
ผมมีผมมีคุณใจเย็นระวังมันกำลังวางอะไรก็ไม่รู้
ก็สามคุณช่วยส่อง เอ เอ ได้ไหมได้ไหมเปลี่ยน
รอเพื่อนมา
แตกแล้วคันนึงเอแตกคันนึง
คันที่ยิงเราที่ refinery บึ้มไปแล้ว
อ่าโลจิกอยู่ตรงนี้คันหนึ่ง
อือฮึ
ศพผมมีนะในศพผมมีระวังระวัง
อ่ะ
อ่ะ
โดนทับ
ดาว
สวยหมดไหมหมดไหม
ทำเคลื่อนที่เคลื่อนที่ระวังนะอย่าไปซับกันนะแนวปืนนะ
ใจเย็นนะเจอบังอยู่แถวนี้
ยิงไม่บอกผมเอา จี แอล ยิงอัดรถมาเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มีใครหมอ
เราเรามีน้อย
นี่หว่า
ไม่ผมไม่ได้พิกโลหมอมาเลยผมพิกแอร์เอทีมา
ชุบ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 ได้ชุบ
เฮ้ย
โอเคโอเคเดี๋ยว
โดนยิงโดนยิง
ผมจะชุบเท่าที่ชุบได้
เขา cover ก่อนเขา cover ก่อน
cover หน่อย
มาแมนออฟเซิร์ฟมาแมนออฟเซิร์ฟชั้นสี่มาให้ละจัดการเลย จี แอล ขอแม่นร้อยเมตร
ชั้นสี่นะร้อยเมตรรับทราบ
ร้อยเมตรหน้าต่างหน้าต่างหน้าถ้านับจากซ้ายบานสองเข้าไปเลย
บานสองนับจากซ้ายรับทราบแล้วเพิ่มนิดนึงโบ๊ะ
รอนะรอนะใครตายรออย่าไปคิวอัพ
โดนกี้ว่าโดนกี้ว่าผมเอา เอ ที ยิงเลยนะ
เออเออไม่ยิงมาไม่หยุดเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยคุณใจเย็นให้แล้วกัน
สามสามสิบเมตรพอนะมีมันย้ายจุด
พอแล้วพอแล้ว
โอซินนากองเหรอนี่ไงเจออักไว้สิ
โมชิงนากองโดนกองกองไปดีครับอะไรครับเนี่ย
มังแม่นอีกคนนึงตายกูตายด้วยมึงก็ตายเอาดิ
ยิงไม่ได้ติดรั้ว
ทราบครับ
ข้ามแล้วคนนึงข้ามแล้วคนนึงอยู่ตึกอยู่ตึกสองชั้นใกล้เรา
ทราบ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 
ก็หนึ่ง standby
ออกออกไปตรงนี้ออกไปตรงนี้ไปไป cover ที่อื่น
วัด
เราฝั่งเราฝั่งซ้ายเรื่อยไปซ้ายเรื่อยไปนะ
คุณโน้ตง่วงเหรอครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอรีกระสุนก่อนแป๊บนึง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบชุบเลยชุบเลย
ตอนนี้พวกคุณดันต้องดันแนวตามที่ผม mark เจอได้
ตรงนั้น
คุณการพา squad สามไปสร้าง HAB ตรงที่คุณ mark
บอกให้ไอ้ squad เจ็ดเล่นเป็นเอ่อเล่นใน objective
เอ่อตึกตึกหนึ่งเก้าห้าตึกหนึ่งเก้าห้าตรงระเบียงทางซ้ายมี sniper อยู่
หมดหมดหมดตึกเคลียร์
เนี่ยเนี่ยที่ผมยิงอ่ะ
squad เจ็ดนี่ squad หนึ่งคนช่วยทีม squad สี่ได้ไหมได้ไหมเตรียม
ได้มาตึกผมเลยตึกนี้ดีมากมุมดีมากมาเลยมาเลย
คุณโรนดี้ชิบะเห็นไหมตรงระเบียงทางซ้ายสุดอ่ะ
ตายแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
เออผมไม่แน่ใจผมเห็นหัวโผล่มา
ยิงซ้ำไหมอุ้ยเหี้ยตัดผิดโทษโอเค
คนจะไปด้วยใช่ไหม
ถ้าฝั่งคุณชิบะก็น่าจะเป็นขวาสุดเออใช่ใช่ตรงนั้นเลยนายตายแล้วนายตายแล้ว
ผมเห็นขามันโผล่ระเบียงมาได้ตายแล้วแหละ
โมไปดูมา
ไปกลับกลับ HAB กลับ HAB ทุกคนกลับ HAB HAB เรา overrun
โอเค
รับทราบรับทราบกลับไป
มันมายังไงวะ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
มัน
กำลัง repair อยู่
มาทางซ้ายเหรออยู่ข้างๆผมเนี่ยระวังระวังข้างรั้วข้างรั้ว
จะวิ่งเล่นไปน้ำไปอ่ะ
อื้อหือเอ่อโดนละ
เชี่ยโดนเหรอ
ใช่
มีมี rally point อยู่เกิด rally point ไป
ให้เพื่อนให้เพื่อนรีบดันมาให้เพื่อนรีบดันมา
ไม่มีไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยต้อง
ให้รถให้ให้รถ squad แปดไป observe ดูได้ไหม
เอ่อตอนเนี้ยคือต้องการกำลังเสริมมันมีแค่เราไงตอนเนี้ย
ใช่
อ่าเรดิโอไม่ down นะ
ให้ squad เจ็ดมาได้ไหม
squad แปดก็ได้ squad แปดมันเอาอะไร
สร้าง support อ่ะมันมันมันจะสร้าง mortar ยิงไง
mortar มึงโอ้โหเมืองอย่างนี้มึงจะยิง mortar
เออก็คิดอยู่
squad แปดขับรถไปไหนอ่ะ
โอ้มันกุด
มันขุดเรดิโออยู่ปะ
มันกุดมันกุดแฮบมันกุดแฮบ
ปล่อยมันขุดแถบไปเรามีสะพายอยู่
ไอเฟียมายังผมจะได้เชิญ
ของผมโคตรเยอะเลยดันมาแล้ว
เอ้าโดนแย่งเกิด เริ่มใหม่
ไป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 
มีคนลืมมีคนลืม
เออแค่นี้ใช่ไหมครับมีอีกไหมวางเรดิโอตรงนี้เลยก็ได้ฮะก็แค่ไปติไปการตรงเวสให้ได้
แอบกำลังจะกลับมาออนไลน์
ต้องสามวางเรดิโอแล้วใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละยึด courtyard ไว้ squad สองอย่าเพิ่งดันสิอ๋อมันได้แล้วนี่หว่า
เอาต้องมีคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆคุณต้องมีคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆคุณคุณไม่มีคนอยู่ใกล้ๆคุณคุณเลยวางเรดิโอไม่ได้
บอกซอสามมือใหม่เหรอ
หืมไหน
ผมไม่ได้ยินคุณเลยเสียงไมค์แม่งกระตุกมากเลย
กูนะ
ก็ดูไม่ใหม่นะ
มันมันมาจากแนวไหนวะเมื่อกี้ศพมันอยู่ตรงไหน
แนวเซาคุณคุณโน้ตที่แหบเราโดนนั้นน่ะมันน่าจะอ้อมอ้อมซ้ายอ้อมขวา
ได้ได้ได้
เขาถาม
แหบโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
คุณทีดีป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โดนโดนอะไรไม่รู้ยิงมาเนี่ยโดนอะไรไม่รู้ยิงมา
จรวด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 
โอ้ยนี่ไง
โอ้ย
ไม่เป็นไรมันมีแทงมันมีแทงกันเราอยู่
โดนเรียบ
โดนเอเคยิง
มามันมา
ใช่ใช่ใช่
ข้างหลังเดี๋ยวไฟนอลี่มันจะยึดแล้วอ๋อมันมัวไปสร้างไอ้นี่ที่ suburb อยู่แน่ๆเลยนี่ refinery เข้าแล้วนะครับ
เฮ้ย
เกิดใหม่เลยดีกว่า ticket เยอะ
ไม่ได้โอ้ fucking ไม่ได้แม่งโดนยิง
คุณทีดีเล่น snipe ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่าผมเจอแล้ว
ไม่มีใครใคร
มาประมาณ
จัดการ tactical แล้วปล่อย tactical อยู่อย่างนั้น
ต้องบอกเลยว่าใจไม่นิ่งพอถ้าเป็น snipe
ดาวสอง
ไม่มีใครจัดการ tactical แล้วก็ปล่อยให้ tactical อยู่อย่างนั้น what the fuck
เป็นข้อไหน
น่าจะทางน่าจะทางเซาตรงๆที่
ดาวสองดาวสอง
คุณ ขอไทยรอบนึงได้ไหมขอคอนทัชั่น
ไปเลยไปเลย
ดาวแล้วเมื่อกี้ผมโดน tactical แค่คันเดียวจัดการผมคันเดียวเท่านั้นไม่มีใครเคลียร์ tactical
คันไหน
ไม่ต้องส่องมันไปไม่ได้หรอก
รถเขาสองมันขับฮอไม่เป็น
ช่วยคุณหน่อย
ตรงไหนคุณกัน
ตอนนี้มันขาด
โดนจากนี่บริเวณผมมาให้เออตรงนี้ มันเข้ามาบริเวณเนี้ยคือมันไม่รู้มันไปแล้วยังคือมันมาจากบริเวณเนี้ยมันไป
อ๋อโอเคโอเค
มันอยู่บริเวณที่ผมมาผมน่าจะวนอยู่บริเวณนี้แหละ ตอนนี้ผม
ปิดไว้ไม่ให้แม่งเข้าคุยปิด
มันไปยึด refinery แล้วตอนเนี้ยอยู่ใน refinery Squad หนึ่งเลย
เยอะแน่ๆไม่ต้องห่วงไฟเรีย
แต่ก็ยื้อได้เยอะอยู่นะ
มันยังยึดไม่ได้ตอนนี้ผมเก็บไปสี่ห้าคนแล้ว
เพิ่งได้นะอีกฝั่งฝั่งเป็นงาน ตรงนี้ต้องให้ทีมหนึ่งเอ่อลดให้ทีมหนึ่งการตรงเวสทีม
ผมว่าเขา
ทีมที่เหลือนำช่วย Squad สอง
ผมบอกเขาอยู่บอกเขาอยู่
คุณคุณดีดีเชื่อไหมเล่นสไนของออสซี่อ่ะเล่น เอ็ม จี ดีกว่า
นั่นนี่
เอ็ม จี ออสซี่โคตรโกงอ่ะผมชอบคนหนึ่งอ่ะชอบ
ปืนทำปืนธรรมดาก็โกงแล้วออสซี่
ฝั่งมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
สู้ผมว่าเดี๋ยวก็สู้ได้ที่โพดำเริ่มเข้ามาเนี่ย
โพดำมันจะสู้ จี อาร์ ได้ไง
เกเรอะ
ได้
ทีมเราก็เหลือแค่ จี อาร์ แล้วนี่ใช่ไหม
เออมีสโมกตรงหนึ่งเก้าห้า
อ่าเดี๋ยวผมขอขึ้นไอ้นี่ใหม่ก่อน
นักบินเราก็กินขาดแล้วนักบินเราเดียว
นักบินสองคนของเราเนี่ย
เออคุณเจนผมรู้แล้วไอ้ที่ผมถามแคปรูปไอ้ไอรอนฮาเวดจำได้ปะ
อ่ะฮะ
คุณกันเดี๋ยว
ผมรู้แล้ว
ส่งตรง
แก้แก้ปัญหาได้แล้ว
ผมหน่อยนะ
มันต้องไงเวลเหรอยังไม่ถึงเหรอ
เออใช่ต้องให้ engineer เวลสองอ่ะมันถึงจะสร้างแห่งนั้นได้สร้างบังเกอร์นั้นได้
ผมเล่นไม่ได้เยอะไงผมเล่นแค่แป๊บเดียวผมเล่นเป็นเรื่อยอ่ะเกมอ่ะ
อยากเล่น Marine บ้างแฮะ
เล่นแค่แกล้งเบื่อ
อยากเล่นเล่นเล่นเซิร์ฟเวอร์วันนี้ Marine
แต่แค่รู้สึกว่าผมแค่ unit มันน้อยไปแค่นั้น
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะเลย
เออตอนนี้ ping เขียวแล้วโอเค
เพราะคนเพราะคนมันกลับมาต่ำกว่าอันนี้เลยไงเฮ้ยเดี๋ยวคนก็เจ็ดสิบกว่านี่หว่าทำไมมันจู่ๆ
เจ็ดห้าของผมผมผมสองเจ็ดสิบห้า ping ping เขียวปีเลย
ขยายเซิร์ฟเวอร์ปะ
กว่าจะจู่ๆก็ดีอะไรครับเนี่ย
อะไร
ผีเข้าผีออก
donate ให้เยอะไง
ไม่ต้อง donate
เมื่อกี้เมื่อกี้อาการอย่างหนัก
ทีมเจ็ดมันทำอะไรของพวกมันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วไม่ชอบเล่นทำไมชอบเล่นน้องออฟออฟทีฟจังเลยทีมเจ็ด
เขาเจ็ดใช่ไหม
ใช่
มันเข้าไปแล้วนะสกอตเจ็ดกำลังเข้าไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่คือมันควรเข้าไปมันจริงๆมันเข้าไปมันควรเข้าไปแต่นานแล้ว
ไฟนอลี่โดนยึดแล้ว
ใช่ผมไม่รู้ทำไมไม่กล้าเข้าไป
แต่นั่นเราก็ยังยึดนี่
เออเราเราฉีกขวาไปเลยแล้วกันกันไม่ให้มัน
เพราะเจ็ดถ้าเป็นผมนะผมจะไม่ไปช่วยตรงมอสผมจะไล่ไปตีตรงรีไฟเนอรี่
เป็น squad lead อ่ะ
อืม
ร้อยเจ็ด
อ๋อคุณโน้ต
ครับครับขอโทษครับคุณอาเฟียเจอแล้วครับผม
อ่ามือใหม่นี่ออกมา
คนอื่นมาหาผมเลยคนอื่นมาหาผมเลย
ขาดเลย
กำลังไปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัดตัดไม่ให้มันไป support มอสจากตรงนี้ได้
มีดิกนะนี่ invasion ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ random เฮ้ยไม่ใช่ random ดิ advanced ธรรมดา
มันต้องขึ้นตึกว่ะไม่ถึงจะเฟี้ยว
ผมว่า refine เราไม่ต้องดันก็ได้นะถ้าเกิดตรงมอสยังยึดไม่ได้
มาละ
มาเลย
มาไงคุณรถเชิญผมหน่อย
คุณโดนไม่เชิญนี้
เชิญแล้ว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 หลายรอบแล้วแต่นี่เพิ่งมา
ไม่เพิ่งมาผมเพิ่งกลับมา
ห้าร้อยสามขวดไม่ช้า
ห้าร้อยสามขวดเองอะ
ทีทีม ที อาร์ พี เขาไม่เล่นแล้วหรอ ที อาร์ พี เขาไม่เล่นกันแล้วหรอ
เหมือนเขาจะเลิกแล้วนะแต่เมื่อกี้
แหลกมากเลยเลิกกัน
ใช่เขารับไม่ได้ก็เซิร์ฟ
แต่
เออเป็นคอมมานด์ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยดู map อย่างเดียวเลยเฮียปล่อยเขาตีตีตีอย่างเดียว
ไอ้ตรง smoke แดงมีอะไรตรงหัวมัสยิดอ่ะ
เอ่อเจอโตโยต้าตรงหนึ่งศูนย์ห้า มันเป็นซากเลย
โตโยต้า
โอ้โอ้ลืมลืมน้ำลึกน้ำลึก
โอ้ยกระตกกระตกเนี่ยถ้าสมมติว่าแบบมีอะไรสักอย่างมาจิ้มหลังคุณโดนตายเดินมาไม่รู้เรื่องดูแมว
ใครเล่น squad สิบอะ
อะไรกันครับเนี่ย
สวยเข้าเลยครับพวกเรา
On the move on the move
ไอ้เฟีย
refinery เลย
ไม่เดี๋ยว
ไม่เรา marksman อยู่กับใครวะ marksman อยู่กับใครวะ marksman อยู่กับคุณพัดคุณเพชรเหรอ
ครับเดี๋ยวผมตายให้ครับ
ผมตายให้ครับน่ารักชิบหาย
แบบจะใช่โอ้ยไม่โทรไม่หาย
อะไรคุณบาปมีอะไรเกิดขึ้น
ว่ายน้ำได้
จริงเหรอ
มันไม่มันไม่เชิงว่ายน้ำได้แต่มันแบบลงลงน้ำ
ลอย
นิดนึงอ่ะ
นี่นะ
มันลงน้ำลึกได้นิดนึงแต่
พวกเรากลับมาตี refinery เลย
โอเคโอเคซับซับซับ
ผมมาตั้งป้อมกันให้แล้ว
เดี๋ยวก็พาคนพาคนไปทดลองว่ายน้ำกันทั้ง squad
เจอเจอ logi ศัตรูจอดอยู่ที่เดิม
จ้าเลยเดิน
Why not
เออว่ะกูว่าใช้โดรนอยู่นี่หว่ามูมูจะแมปทำเหี้ยอะไร
มี logi ศัตรูยางแตกอยู่ใกล้ๆผม
อะไรครับเนี่ย
อันนั้นมันแตกตั้งนานแล้วคุณ
เออแต่รถยังไม่พังว่ะไม่ต้องพังห้ามพัง
ไม่ต้องไม่ต้องยิงแค่ล้อพอ
ผมอยากรู้ว่าทำไมเราไม่เจอใครในทีมของทีมฝั่งนั้นเลยวะนอกจากที่เราปะทะตอนแรกอะ
ไปนะ
มันถอดใจหมดแล้วมั้ง
มันมันถอย
ไม่นะคนเราก็ใกล้ๆกันนะ
มาครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันลงมันลงน้ำลึกได้จริงวะ
มายึด refinery กัน
เดินเข้ามาแอฟฟี่เดินเข้ามาเกือบยิงแล้วเกือบยิงแล้วเราเจออะไรเนี่ยเราเจอตาลิบัน
เออเขาเขาไปไหนกันหมดวะ
ทำเหี้ย
นี่
เออวะลงน้ำลึกได้นิดหน่อยลองแล้ว
ตัวใดหรอ
refinery ตรงตรงตึกเราอยู่มันโล่งนะเข้าไปเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
เข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยเข้ามาแล้วเนี่ย
เกือบตายเพื่อนเห็นผมตกใจปืนลั่น
ใครร้องวะ
เขาโลจิกออกจากแถบทางเซาหนึ่งเก้าห้า
โอ้โหมีเอเฮียเอดักจริง
ไอ้เนี่ยเอ้าเดินออกไปมันไม่ยิงอะไรนี่ก็นึกว่าจะยิงก็เลยเคลียร์แบ็คแบ็คให้
บอกมันหรอ
มี logi มาพุ่งมา
โอเคโอเคซับซับ
คุณโน้ตคุณโน้ตทีมมันทีมมันอยู่ตรงไอ้นี่
ไปขาวบ่ได้สีเครื่องขาวห้องห้า
ทีมมันอยู่ตรงมอส
มอสมอส
เอานี่ละ
ทีมใคร
ทีมมัน
เขาที่นั่นมาสูง
เรียบร้อย squad เจ็ดก็ละลายทั้งหมู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืมเอาตัวเอาไปแจก เอ ที เอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครล่วงวะเนี่ยเอาทำไมใครตายเนี่ย
เอายิงเพื่อน
สิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้คือเราจะตี
เนี่ยมันยิงเพื่อนกันทำไม
ยิงเล่นกัน
เนี่ยไอ้หมอหมอแก้วหมอไอ้แก้วล่วงไอ้หมอแก้วล่วง
ตายเลยเหรอโหมุมผมโคตรดีนะถ้าในมา
sniper มันนัดเดียวคุณยิงก็ตายอยู่แล้วอ่ะ
Squad แปดคุณช่วยเคลียร์เอกันตรงตำแหน่งที่ squad ห้า mark นะครับ
เหตุโคตรแม่นเลยนะ
สมาว
พวกเราอย่าอย่าออก objective อย่าเพิ่งออก objective ตีก่อนตีก่อน
โอเคโอเคโอเค squad นี่มันวิ่งออกมา
ให้พวกให้ marksman หรืออะไรเข้าไปแนวหน้าไปก็พอละ
ทำไมมันไม่ติด
ใครที่เป็น observe เข้าไปแนวหน้าพอ
มีเอกันเคลียร์อยู่ไปไม่ได้เลย
ตรงนี้
นั่งอยู่ตัวทำงานหลังหลังหลังดู map อย่างเดียว
โอ้ยพวกนายพลไม่ทงทำงงทำงานไม่ออกภาคสนาม
นั่นนะใครใครขึ้นมาคุณทีดีปะ
ใช่ยังยังไม่ใช่ไม่ใช่ผมยึดนี่อยู่
มันเห็นเห็นตรงควันไหมตรงนั้นอ่ะมันดันมาจากฝั่งซ้ายนอกกำแพงเยอะมาก
โอเค
ไม่มีใครป้องกันมอส
จะมีตัว
คนคนที่ไม่ใช่โล marksman
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตรง refinery
พวกไอ เอ ที ครับยึดยึด refinery ให้เสร็จก่อน
อ๋อให้ squad เจ็ดกลับไป defend ตรง mosque ใครที่อยู่ใกล้ๆ mosque อะ defend เลยครับตอนนี้
สวยสวย
แต่ถ้าสอง
ผู้กันผมบอกเขาไว้หมดแล้วนะ
อืมเขาเขาไม่ฟังเขาไม่ทำเขาไม่อะไรเลย
ตอนเจ็ดมันละลายไงมันเข้าไปมันละลายหมดมันคือเขาคือมันกันกันไม่อยู่มันละลายหมด
คือติดอะไรอ่ะ
มัน
ชิบะชิบะกลับใจเย็นเข้าไปสวนเสริมเลย
แป๊บนึง
เข้าไปหมดเลย
ยิงกดกำลังยิงตัดตัว
มุมนี้มุมนี้ดีแล้วไม่ต้องเข้า
โอเคโอเค
โดนจะโดนผมด่านะไอ้ไอ้เนี้ยเดี๋ยว
ทำอะไรคุณเดน
เห็นแล้วแล้ว
คือ
เออ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบให้โอเอโอเอ
โอเอโอเอ
โอเอกูด้วยล่าสุดโอเอกูซะแล้ว
ไม่ดีสไนด้วยไม่ได้เร็ว
รถมามีรถมา
รถเพื่อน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 
รถเพื่อนแล้วคือผมไม่เข้าใจทีมนั้นอย่างหนึ่งอ่ะคือในเมื่อตัวเองยึด refinery ไม่ได้แล้วมันเป็นจุดสำคัญทำไมเขาไม่โถมมาวะ
รถศัตรูมารถศัตรูมา
หายหมด
รถศัตรูมาแถวผมแล้ว
ไม่ใช่ refinery เราทันอยู่ refinery เราทันอยู่
ไม่ผมผมอยากให้มันแบบเล่นหนุกกว่านี้ทีมนั้นดูปล่อย
เล่นไม่ค่อยฟังเป็น squad เจ็ดตั้งแต่
เป็น squad เจ็ดมันรวมหมู่อยู่
เดี๋ยว squad เหี้ยมัน
เลือดไม่เต็ม
รวมหมู่ยังไงอะ
squad สี่มันชอบยิงเพื่อนวะเหี้ยอะไรวะ
อยู่มั้งพันหนึ่ง
คุณเจนเห็นไหมตึกสองสามแปดชั้นชั้นสี่กระจกขวา
ผมมืดอยู่แป๊บนึง
โอเค
เสียงได้ยินเสียง เอ เค เนี่ยได้ยินเสียง เอ เค เนี่ย
มันจะบอกมันตาย
อ๋อ squad สี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเปลี่ยน
ซื้อน้ำมันนั่นได้อาร์ต
อ่าจะเต็มแล้วคุณกันเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้าแล้ว
ครับครับ
ได้ละได้ได้
มันเล่นอะไรกันวะ squad สี่
มันไม่เล่นแล้ว
ตอนนี้เข้าไปช่วยที่ refinery เลยฮะเดี๋ยว squad สอง standby ไว้เดี๋ยวผมจะไปส่ง supply ให้
refinery ยึดเสร็จแล้วเราไปที่อื่นหน่อย
ระเบิดเลยเหรอ
เล่นอะไรไม่รู้กันพวกนั้น
อะไรวะมันจะง่ายเกินไปเปล่าผมกลับมาชนะอีกแล้ว
มีมอไซค์ส่วนตัว commander วะ
ฝั่งฝั่งเขาเกือบเกือบจะเล่นเราได้เหมือนกันฝั่งเขาอะ
เออฝั่งฝั่งเขาก็เซ็ตยอมเหมือนกัน
มันต้องมีซูเปอร์แฮปเออซูเปอร์ฟอปอีกสักทีนึง
บินลงถล่มมากเลยตอนนี้มัน
อุ้ยทนายยังไม่ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาให้
จะมายิงปืนเล่น
เออมันยิงเล่น squad สี่มันยิงเล่นโคตรโอ้โห
อ้าวเรียบร้อยล่วงเอามันตายแล้วไม่ยิงกันเองยิงเองจากบนรถไอ้เหี้ย
ผมดูไปแล้วผมดูแล้วดูไปแล้ว
ติดเล่นติดเล่นเกิน
ยิงกันเองจากบนรถไม่ต้องชบไม่ต้องชบปล่อยไป
แม่งเล่นแม่งเล่นเป็นตาลิบันเลย
คนยิงมันโคตรแม่นเลย
เออตึกเดิมไปเดี๋ยวผู้โผล่อย่าผู้โผล่อย่าผู้โผล่ตึกเดิมตรงสอง
mark ได้ไหม mark ได้ไหม mark ได้
โดนโดน
อะไรวะอะไรวะ
เอาซอสคอสองออกกำลังไป
ได้
โอ้ตึกเนี้ยแต่ว่า
จะยิงจรวดมามันยิงจรวดมา
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย
เป็นช่องระหว่างตึกอะแล้วมันมีหน้าต่างอยู่ตรงช่องระหว่างตึกพอดี
ยิงเล่นเป็นเหตุ
มาแล้วผมมาละ
นี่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 
ระวังเราโดนจรวดเด้อ
เออ
อีกแล้ว
โอเอโอเอ
โอเอนะมานี่เร็วตื่นตื่นตื่น
มูมูมู
คอสองคุณวางไหมคุณวางได้ไหม
เรื่องเดี๋ยวถ้าตายก็หมอมีตัวมานะ หมอหมอช่วยด้วย
ไม่ต้องทำเลยเว้ยเหี้ยยูเบตนั่งนั่งดูอยู่
โคตรยิว
สามผมสามเจ็ดเหรอดันเข้าไปเลยเนี่ยโล่งแล้ว
ตรงทีมคุณไปเคลียร์เทคนิคหน่อยตรงสะพานอะ
คุณทีดีเขาเอ่อเมื่อกี้ชิบะเขาบอกว่ามันว่ายน้ำได้คุณลองไปเท่าไหร่
ไม่ไม่มันมันได้ลึกนิดนึงที่เหลือก็ตายเหมือนเดิมผมลองแล้ว
นิดเดียวใช่
ผมลองแล้วผมลองแล้ว
ตามแนวสะพานไปเลยตามแนวสะพานไปเลยสะพานสะพานเคลียร์นี่สะพานสี่เข้าไปง่ายๆเลยตามสะพานไปเลย ตามสะพานเก้าไปอ่ะ
มันเป็นทหารยังไงวะเนี่ยมันว่ายน้ำไม่เป็น
ใจะเย็นกับชิบะถอนมาเลย
เกียร์เกียร์เกียร์มันหนักเกียร์มันหนักครับผม
ทราบ
ได้ได้ได้ถอน
เกียร์หนัก เฮ้ยมันต้องกระเป๋าเออกระเป๋าลอยน้ำได้ดิ
เฮ้ยไปชั้นสอง
มันมีแค่พวก tier one เท่านั้นที่มันจะมีของพิเศษเอาไว้ลอยน้ำได้
ไม่มีนี่แล้วไม่ไม่มีอันนี้แล้วเอออะไรวะกระสุน ช่วยด้วย
ตามเป็นแผลก็ไม่มีแล้ว
นะถ้าเปิดก็ยึดได้แล้วเหรอไม่ต้องเล่นแล้วเฮียเกมเฮียนะ
ยิวจัดอะ
เขาไม่สู้เรา
ได้คะแนนศูนย์จุดศูนย์ ไม่ยิงไม่ตายไม่ทำอะไรเลย
เขาสู้เขาสู้อยู่คุณคุณ
เขาสู้นะแต่เขาสู้ผิดจุดอะเขาไปสู้ตรงที่โดน
ทีมเขามีคนเล่นเป็นอยู่นะ
อะไรวะ
ยิงวะ
เพื่อนยิงไงดิตะกี้เสียงเพื่อนเพื่อน
เมื่อกี้ใครใครยิงใครยิง
ไอ้น่ะเราเราเช่เราเช่
อ๋ออ๋อเราเช่
friendly fire แบบ
ยิงยิงกันไม่ได้ยิงแขกยิงแขกไม่ได้ยิงกันเอง
แล้วไม่ดูไม่เลยเนี่ย
ยิงแบบ ยิงเอ้ยยิงอะไรแล้วไม่มีใครชุบด้วยใครชุบ แล้วมีใครชุบด้วยไอ้คนยิงไม่ชุบคนชุบไม่ยิง
ไม่ต้องเล่นมันละไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่
เอาย้ายทีมไหม
ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เออย้ายไปฝั่งโน้น
ถ้าย้ายมันก็เสียเวลาอีกอะฝั่งนั้นมีทีม B ทีมโพดำแล้ว
เออโฟดำเข้ามาแล้วนี่ทีมทีมปากแซบเขาอะ
ปากแซบ
สุสาครเนี่ยโอ้ยตัวเต็งอยู่นู่นหมดเลยกลัวอะไร
ใช่ตัวเต็งอยู่นู่นหมดเลยแล้วทำไมเขาเล่นไม่ได้ขนาดนี้วะ
คุยไม่รู้เรื่องแน่เลย
ไม่ได้แก้เกมยังไม่ได้ยังไม่ได้แก้เกมเออ
ตอนนี้
ไอ้
ตอนนี้เขาเขาเพิ่งเข้ามา เราดูตาหน้า
ขอตึงๆงั้นตาหน้า
นี่มันจริงๆนะถ้าเกิดมีคนมายึด refinery ได้
นี่ไงผมโอ้โหนี่ไงเป็นตัวเลยนี่ไงเจอแล้วเจอสักที อยู่บนหลังคา
ช่วยซ่อม
หนึ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ตรงกำแพงไอ้บนหลังคาฝั่งริมสุดริมซ้ายสุดเฮ้ยเอทีเอที
สองสอง กำลังไป
อ๋อยังอยู่เห็นแล้ว
ต่างหน้าต่างก็มีหน้าต่างก็มีมีว่าไม่มีเห็นเทเซอร์
โอ้โหโอ้โห
มันไม่ตายสักทีวะ ไม่มีเฮ้ยมันอยู่หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าบนหลังคาทางซ้าย ทีมวีเคลียร์หน่อยนะ
มีเข้าไปเคลียร์
สองสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเปลี่ยนเฉพาะสอง
ได้ละได้ละ
ผมอยากให้ทีมทั้งหมดตรงที่ไอแลนด์ครับไอแลนด์ขนาดเฉพาะสองเลยกันให้หมด
ผมก็ว่าทำไมยิงไม่เข้ายิงไม่ตายโอ้ยิงเข้าเมน มันยิงไม่ได้เนี่ยมันติดเมนอ่ะ
มันเมนมันแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมเรายังไม่ทำไมเรายังไม่ชนะวะ
เออเมนมันไม่เหรอ
ลบหกสิบ
มันร้อยหกสิบแล้วมันร้อยหกสิบแล้วเดี๋ยวเราก็ชนะ
ไอ้ที่ไม่ชนะเพราะว่าไม่ชนะ
ยิงเข้าไปนี่เหมือนไม่เป็นไรเลย
มีตัวตรงตีนสะพานด้วยนะฝั่งตรงข้าม
มาหาอะไรทำมาวิ่งยิงแม่งเลยเออมันไม่มีอะไรทำเลยผมเดินไปเดินมา ผมเป็นซุปเปอร์แมนเนี่ยวิ่งออกไปนะเขายิงใส่ มา
อืม
เออกาดคนไม่มีทางสู้มันก็มันดีว่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเขายิงสู้
อะไรครับเนี่ย
สู้ว่า
โอ้เราไม่ยิง
เราหลังจากข้างหลังมาหลังจากปีกข้างหลังมา ไปดันนั่งช้า
อ๋อกระบะเคลื่อนที่หนึ่งกันด้วยว่ากระบะยังอยู่กระบะตรงหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะ หลังกำแพงเลย เราจิกมันมั้งใช่แล้วล่ะ
เออแล้วคือมาเล่น เอ็กโอ
มันบอกว่าไอ้ไอ้สากรมันบอกว่ามายึดเมนหน่อยอ่ะ
ได้
ด้วยไหม
เข้าไม่ได้เวนเข้าได้เข้าไปแล้ว
คุณโดนคุณโดน
ตัว ตาย
โอเคชนะแล้ว
แล้วด้าน